โอ้โห
เราเอานำตับ ทำความสะอาดตับเสร็จแล้วเราก็เอามา
จ้าหมูแดดเดียว2 กิโล 1,000 บาทส่งฟรีห้องเย็นให้เลยจ้ะ จากปกติ 1,100 บาทแล้วก็ไส้กรอกหมูล้วนหรือไส้กรอกวุ้นเส้นสั่ง4 กิโลส่งฟรีห้องเย็นให้เหมือนกันจ้า 1,000 บาทเหมือนกัน
1,000 บาท ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้กะเพราเครื่องในไก่นะครับเครื่องในไก่มีตับมีเกล็ดมีหัวใจมี อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเป็นเครื่องในไก่หมูอ้วนอยากกินแต่ว่าหมูอ้วนไม่กิน
มีหมูแดดเดียวด้วย
หมูแดดเดียวเสิร์ฟนะครับมีแตงกวา ผักแตงกวากินมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ขายของติ
ก็ขายเท่าเขาเห็นนะครับที่ดา
แล้วจะขายของ แล้วสิมีโปรโมชั่นมาฝากคุณเจ้าเด้อ จักหน่อยกัน อันไหนไม่กินก็เขี่ยมันทางนี้ก็ได้
เขี่ยอีกเขาที่ด่าอีฉันอีกหรอก
อันไหนไม่กินก็เอามาทางนี้ โอ้พี่น้องผัดกะเพราอันกำลังแบบว่าห่อนๆเลยเข่ากะห่อนปัดกะห่อน
กินชอบด่าฉันอยู่
แซ่บ
จ้าอุ้ยข้าวร้อน อืม
แซ่บมาก ข้าวก็ร้อน ผัดกะเพราก็ร้อน
อืม อร่อย ทำไมเธอไม่ซื้อตับอย่างเดียว
เขาขายเป็นพวง
มันคำโตๆไปเลย
เราเอานำตับ ทำความสะอาดตับเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นเสร็จก็ไปลวกน้ำ เราลวกก่อนนะเพื่อให้ ตับกับเครื่องในมันสุก ลวกเสร็จก็ไอ ช่วงเวลาลวกก็ใส่เกลือ
อืม
ก็บะหมี่ หมูแดดเดียวของเรารสชาตินัวนะ กลมกล่อมไม่หวาน เป็นรสชาติแบบว่า มันนอก
ใครสนใจสั่งได้นะจ๊ะ หมูอ้วนจัดโปรโมชั่นให้ดีไหม เอาไงดี ปกติกิโลละ550ใช่ปะ2 กิโล 1,100 บาท เอาไปเลย2 กิโล 1,000 บาทส่งฟรีห้องเย็น ไม่ส่งธรรมดาส่งห้องเย็นไปเลยจ้า
อยู่ห้องเย็น2 กิโล ปกติ2 กิโล 1,100 ตรงนี้2 กิโล 1,000 บาทส่งฟรีห้องเย็นด้วย
จัดโปรโมชั่นแบบ ประชดฝนตก มีแดดแล้วเอาจับให้เลย สนใจสั่งเข้ามากันได้นะจ๊ะ เจ๊อย่างก็ใกล้จะ อะไรนะ ใกล้จะรายการบุญงานกฐินแล้ว
ลงทาน
ใช่สั่งไปทำทอดลงทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะจ๊ะ สั่งล่วงหน้าได้เลยจ้า สามารถเอาไปแช่ฟิตได้นะ รสชาติคงเดิมสุดยอดแบบนี้ ใครสั่งไปทำโรงทาน กับหมูอ้วน ใครสั่งกับหมูอ้วน10 กิโลขึ้นไปหมูอ้วนแถมฟรีให้อีก
ว่าอะไรจะขายของเหรอกินเขาชิวาให้
เอา อยากขายของเนาะ
อร่อย
ขายแข่งกับบิ๊กแกม
กรอบ กรอบนอกนุ่มใน ไม่ไกลขายอ่ะ
นางงามเขาก็ขายของเนาะ ง่วนกับนางงามคือกันได้เดี๋ยว
อร่อย แต่
อืม
ติดมัน
ชอบอะ
ฮะ
ชอบ นี่ติดมันหน่อยโอ้ย
นี่ติดมันอร่อย
ซื้อไปทอดให้ลูกให้หลานนะก่อนไปโรงเรียนตอนเช้า กับตอนเย็นนะโอ้ย คุ้ม ผู้ใดขายถูกกว่าหมูอ้วนก็ ช่างเขาเถอะ แต่รสชาติบ่คือกันแน่นอน
รสชาติของเราจะไม่เหมือนใคร เป็นรสชาติของเราเอง เป็นเอกลักษณ์ของเรา
ข้าวเหนียวเมงติ๊บก็หมดอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่จัดโปรไส้กรอก
ถ้าทำจัดหมูอย่างเดียวแล้วไง
ไส้กรอกอีสาน จัดโปรแบบนี้ดีกว่า4 กิโล 1,000 บาทส่งฟรีห้องเย็นไปไหม
ปกติเท่าไหร่
ปกติ4 กิโล 1,160
อ๋อ หุย คือคุ้มแท้
คุ้มส่งฟรีห้องเย็นด้วย4 กิโล 1,000 บาท
อืม เอามาสั่ง
อา ศัยขายจำนวนเยอะๆแล้วกัน กำไรได้นิดหน่อย
อุดหนุนกันเข้ามาด้วยจ้า มีโปรโมชั่นถึงวันไหนจ๊ะ หรือว่าเรื่อยๆ เรื่อยๆก่อน
ไปเรื่อยๆก่อน
จัดโปรจนถึงเลยงานบุญไปเลยก็
อร่อย หมูแดดก็อร่อย
ตัวไส้กรอกก็ งานบุญนี้เดี๋ยวก็มีคุณนายหมู่เก้าเขาก็ จะเอาไปทำบุญเหมือนกัน
ลงทานจ้ะ
เขา เขาจะทำบุญลงทาน เขาทาบทามมาแล้วล่ะ
30 โลอ่ะ
ไม่รู้เขาทาบทามมาแล้วล่ะ
โอ้ย กินน้ำลายก็อิ่ม
ผมก็อร่อยนี่ก็แซ่บ
ข้าวเต็มถ้วยเลยนะคนละถ้วยเลยกินบ่อยๆถ้วยละ
หมด
หลังใหม่จ้ะ
หลังใหม่จ้า หน้าใหม่มากินหมดที่อายเขา
เขาให้ที่ว่าอันอ้วนๆกินตะกร้าตะกามกินกระไรเลยว่า
ผู้ใดบ้าฉัน ทำไมเขารู้ว่าฉันกินตะกะตะกะ ในกล้องว่าตะกะแล้วตัวจริงตะกะยิ่งกว่านะจ๊ะ
ตอนที่กิน หน้ากล้องกับ หลังกล้องไม่เหมือนกันนะหลังกล้องเรากิน ผู้ดีขึ้นอย่างนี้จ้ะ หน้ากล้องก็จะดูแบบมุมมาม กินให้เด็ดอร่อย
ลายัง ลายัง จะไปเขมือบหลังไหม
อร่อยเลย
สั่งเข้ามากันได้นะจ๊ะท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามากันได้จ้าหมูแดดเดียว2 กิโล 1,000 บาทส่งฟรีห้องเย็นให้เลยจ้ะ จากปกติ 1,100 บาท ค่า2 กิโลส่งฟรีห้องเย็นถ้าคิดค่าส่งห้องเย็นใช่ปะ จะประมาณ 1,200 ไหม จะประมาณ 1,200 อันนี้ลดไปเลยเหลือแค่ 1,000 บาทส่งฟรีให้เลย แล้วก็ไส้กรอกหมูล้วนหรือไส้กรอกวุ้นเส้นสั่ง4 กิโลส่งฟรีห้องเย็นให้เหมือนกันจ้า
1,000 บาท
1,000 บาทเหมือนกัน จัดโปรโมชั่นจุกๆไปเลย
แต่เราไม่รู้ว่า FC เราจะดูจบถึงตอนนี้ที่เรามีโปรโมชั่นหรือเปล่านะ ที่ <laughs> เราบอกโปร เพราะบางคนก็ดูไม่จบ เขาดูไม่กี่วินาทีเขาก็ไปหนีคนอื่นหนีไปแล้ว เอามือนี้ไปแล้วครับพี่น้องฝากโปรโมชั่นเนี่ยเด้อพี่น้อง
เขาเบื่อหน้าเธอ
หมูแดดเดียวนะครับ2 กิโล 1,000 บาทเพราะปกติ 1,100 นะครับ ส่งเราคิดแค่ 1,000 บาทส่งฟรีห้องเย็นด้วย
แล้วถ้าเขาถามว่าเป็นเนื้อด้วยล่ะเนื้อต้องจัดโปรด้วยไหม
เนื้อเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เนื้อ ถ้าใครอยากรู้สนใจทักมา
ไส้กรอก4 กิโล 1,000 บาทนะครับส่งฟรีห้องเย็นเพราะปกติ 1,160 บาทเอามือนี้ไปครับเบ้าหลายหลายมือนี้อยากขายของ ฝากกันขึ้นหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ช่วยสั่งหน่อยนะ